สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามและรับชม YouTube ช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรปักหน่วยล่างเจ็ดตัวเลขนะครับ สำหรับสูตรนี้ ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานั้นก็ผิดเพียงสองงวดเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับ ในงวดล่าสุดก็เข้าไปหลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ดนะครับออกหนึ่งเจ็ดก็รอลุ้นว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ตัวเลขจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เคยกดติดตามก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube กดติดตามกดลูกกระดิ่งการแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้รับชมในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวิน ของเรานั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยากได้สูตรนั้นสูตรนี้ก็ใจเย็นหน่อยนะครับลูกพี่ ลูกน้องก็พยายามลงคลิปให้ทันกับลูกพี่จะได้รับชมนะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ มีงานประจำที่ต้องทำไปด้วยนะครับก็มีเวลาว่างก็ นำคลิปวิดีโอมาให้ลูกพี่ได้รับชมนะครับก็ใจเย็นหน่อยนะครับเพราะว่าก็มี สมาชิกที่เร่งอยากให้ดูสูตรนั้นสูตรนี้นะครับก็จะทยอยให้ลูกพี่ได้รับชมนะครับ ก็มีเสียงแทรกเข้ามานะครับ รถ ขายของนะครับ ไม่รู้ว่าขายอะไรบ้างก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าการ ถ่ายทำคลิปวิดีโอบางครั้งก็เปิดเพลงมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีเสียงเพลงทำให้ช่องติดลิขสิทธิ์ได้ก็ต้องหยุดในการถ่ายทำนะครับเพราะว่า ก็มีรถ ขายของเยอะแยะนะครับทางบ้านของเรานั้น ก็ รับชมนะครับสำหรับส่วนนี้ถ้าชื่นชอบก็สามารถ เลือกนำไปลุ้นรางวัลได้นะครับ สำหรับส่วนนี้ก็เป็นสูตรที่ดูว่ามีหลักหน่วยล่างมีเลขอะไรบ้างนะครับต่อไปก็ไปรับชมแนวทางตัวเลขได้แล้วนะครับเพราะว่า ก็เริ่มทยอยขายของกันมามากแล้วนะครับก็ขอหยุดคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการบรรยายนะครับ ต่อไปก็ไปรับชมแนวทางตัวเลขได้แล้วนะครับเชิญลูกพี่ทุกๆคนรับชมได้แล้วนะครับ